สวัสดีครับวันนี้น้องเฟิร์นจะมารีวิว robot เครื่องดูดฝุ่นครับ
นี่นะ วันนี้คุณแม่นะ สั่งลองสั่งดีกว่าอย่าเรียกว่าสั่งเลยลองสั่ง เครื่อง robot เครื่องเล็กนะ เครื่องเท่าไหร่แม่ถือว่าอะไร
300
300เองนะดูสิมันจะดูด
อย่าดูถูกนะ
ใช่เหรอเดี๋ยวดูสิมัน
สะอาดมากว่า
ใช่เหรอ
ลอง test ดูดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจะลองดู
มันมีฝุ่นเป็นกองเลย
เดี๋ยวเราจะลองดูนะ ว่ามันจะสะอาดไหมนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นแล้วไงเราก็ฝากกด
ติดตามช่อง Phonestory
เดี๋ยวเราฝากกดติดตามช anel ไว้สักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูว่าข้างในมีอะไรบ้างไหนแกะมาดูสิ ข้างในมีอะไรบ้าง
อุ้ยปลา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 
ครับภายในกล่องก็จะมีผ้าให้แล้วก็มี เหมือนกับที่ไม้กวาดอะที่ปัดฝุ่นนะ
ไว้ก่อน
แล้วตัวนี้นะมีแบตในตัวด้วยนะ
มีแบบไปตัว
ลมมันเข้าทางไหน
ดูมันแป๊บนึงนะมันเข้าทางนี้แต่เดี๋ยวเปิดอันนี้ให้ดูมันเป็น
ลมเข้าทางนี้
ที่อันเนี้ย
ไหน
เปิดได้
อ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บฝุ่นอ๋อมีใบพัดอยู่ตรงนี้นะ
งานได้ มีใบพัด เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู
เดี๋ยวนี้ค่อยเปิดเดี๋ยวเราดูดแล้วให้พี่ๆเขาดูว่ามันมีฝุ่นเปล่าอ่ะใส่เข้าไปก่อน
บ้าใส่ผิด
อ่ะ
ใส่ผิดได้แล้ว ใส่ยากจัง
ได้ละโอเค อ่ะโอเคนะครับแล้วก็จะมีล้อข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็มีอันนี้เป็นล้อตายนะแค่กิ้งเฉยๆแต่อันนี้จะเป็นล้อเป็นนะครับจะหมุนแบบนี้ได้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวเราประกอบตัวไม้ปัดเข้าไปประกอบยังไง
อันนี้เป็นล้อตาย
เฮ้ยมีที่ปัดฝุ่นให้ด้วยอ่ะใส่เลยใส่ให้พี่อ่ะ
ใส่ให้ตรงล็อกตรงนี้
ในเครื่องนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะชาร์จแบตได้ด้วยนะ
ใช่
อันนี้นะผมว่ามันเหมาะสำหรับพื้นเรียบๆที่ไม่มีของนะเป็นห้องโล่งๆอย่างเงี้ยนะ
มีผ้าให้ด้วย
มีผ้าเอาไว้ถูไว้แบบเก็บฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งกีดขวางเนี่ยก็หลบไม่ได้นะครับชนแหลกนะครับ แล้วก็เขาจะวิ่งสเปะสปะไปเรื่อยๆพอชนขอบผนังกำแพงมันถึงจะยูเทิร์นกลับอ่ะอย่างนี้ประกอบเสร็จแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่
นะโอเค แล้วเราใช้ยังไง
กดปุ่มนี้
เปิดปุ่มเหรอ
จบเลย
นี่ครับแค่นี้เองแล้วก็ปล่อยมันเดินไปเลยครับ ถ้าเวลาที่มันไปชนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วมันก็จะถอยหลัง ก็จะไปทางอื่นนะ แต่มันก็ไม่มีแบบ ไกด์หรือว่าเป็น คือเดินมั่วซั่วไปเลยนะชนแล้วก็ค่อยถอยนะเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าไปปีนแล้วก็ติดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ค้างแบบนั้นเลยนะนี่
เดี๋ยวเรามาดูผ้ากันตอนมันทำเสร็จ
มันจะออกได้ไหมเอาออกได้เว้ย
สกปรก แต่พอเข้าไปใต้น้ำแล้วมันวนออกมาได้นะ
เดี๋ยวนี้มันจะออกได้ไหม
อันนั้นเข้าไม่ได้
เฮ้ยมันก็วิ่งได้เนาะ นี่
ชุดที่เดิม
มันก็คงใช้ได้ระดับหนึ่ง
ตุ่ม
มันแต่มันไม่ได้เป็นแนวไงวิ่งมั่วซั่วไปหมด นี่
อุ้ย
อุ้ยเข้าไปในรูแล้วมันจะไปดูดิมันจะออกได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะมันจะออกได้ไหม มันก็วิ่งได้เหมือนกันนะเอาออกมาได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยมันออกมาได้ด้วย
โอ้แต่ใบเขาส่งมาไม่ค่อยดีนะมันงอเลยอะ
เฮ้ยมันจะวิ่งออกไปจากห้องแล้ว
ชนไปอีกตุ่ม
กลับมาที่เดิมแล้วนี่นะครับนี่ อันนี้ไม่ได้โปรแกรมให้มันกลับมาที่เดิมนะมันวิ่งสุ่มกลับมานะ
มันวิ่งสุ่ม ปล่อยให้
นี่ครับเมื่อกี้นะน้องโฟนเอามาลองตรงที่มีพื้นต่างระดับนะครับตรงนี้ไม่จะเป็นพื้นต่างระดับกันนะมันไม่ตกด้วยนะมันถอยหลังอ่ะเดี๋ยวให้มันเดินมาก่อน
แป๊บนึงลองมาก่อนแล้วมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมมันวนมาอย่างเงี้ยเนี่ย เอา
เดี๋ยวรอก่อน
ยัง
ติดพรมเนี่ยเห็นไหมพอมีพรมมีอะไรมันจะไปติดนะครับแบบนั้นนะ เนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรให้มาดูนี้ มาแล้วมาแล้วดูงับตรงนี้นะ
เอ้า เป็นอะไรอ่ะ
แอบติดนะ
ฮะ
นี่ติดนะ ถ้าเป็นพื้นเรียบๆจะดีสุดเนี่ยถอยหลังละ เนี่ยถอยหลังแล้วเห็นไหมตก
ใช่ผ้ามันร่วงลงมามันเลยตกอ๋อ
โอเคก็เนี่ยครับก็มีเซ็นเซอร์อยู่แต่ก็ทำงานได้ไม่ใช่ว่า 100% นะ
มันก็เป็นบางครั้ง
เนี่ยมันก็ตกอยู่นะแต่มันก็ยังมีเซ็นเซอร์นะตะกี้เห็นมันถอยหลังอยู่นะ
ใช่เมื่อกี้มันถอยหลังเลยอะ
เนี่ย
มันตก
ครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะประมาณนี้ไหนลองให้น้องโฟนเปิดตรงถาดออกมาดูซิว่ามันมีแบบฝุ่นมีอะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะ
เปิดถาดยังไง
ดูผ้าก่อน
อ๋อเนี่ยอุ้ยผ้าดำเลยอะ มีผมติดเต็มเลย เดี๋ยวให้น้องโฟนเปิดมาให้ดูนะครับว่ามีฝุ่นมีอะไรติดไหม
อย่าดูถูกเครื่องละ300
น้องโฟนบอกอย่าดูถูกเครื่องละ300นะใช้งานได้นะ เฮ้ยมีฝุ่นด้วยนี่ไงเต็มเลย
ขอปัดตรงนี้ออก
นี่ครับมีฝุ่นอยู่ในกล่องเก็บของเขาด้วยนะ ก็โอเคนะครับมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะประมาณนี้เลยสำหรับเครื่องดูดฝุ่นราคา
300 บาท
300 บาทเองใช้งานได้นะแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ก็น่าจะหมดนะครึ่งชั่วโมงหรือว่า40 นาทีนะประมาณนี้นะครับ
30ไม่ใช่เหรอ
นะเขาบอก30แล้วลูก
หนูก็ไม่รู้หนูว่าน่าจะชั่วโมงหนึ่งแหละ
นะน่าจะไม่เกินนี้นะโอเคเลยครับ ทำความสะอาดข้างในมีใบพัดดูด
แล้วก็ฝุ่นก็โดนตัว
โอเคล่ะก็ใช้งานได้จริงเลยนะครับประมาณนี้นะสำหรับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นนะครับผมอันนี้มันของอะไรอะ Clean Smart Home Clean Robot อันนี้คุณแม่ซื้อมานะ มีที่ชาร์จด้วยไหนดูที่ชาร์จหน่อยเป็นไง ที่ชาร์จอะ
มันอยู่ในถุงนี่
นี่ป่ะเห็นดู
เพราะอย่างนั้น
อ๋อที่ชาร์จเป็นสาย USB นะครับนี่เป็นแบบนี้เนาะ
ใช้ดีเลย
เป็นสาย USB เนาะแต่ว่าต้องเอาไปใช้กับห้องโล่งๆนะแบบว่าพื้นแบบเคลียร์ๆของขึ้นก่อนนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดว่ามีของที่มันปีนขึ้นไปได้มันจะไปติดนะแล้วมันก็จะไปไหนไม่ได้นะครับติดอยู่อย่างนั้นเลยนะโอเคครับก็หวังว่านะคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังสงสัยว่าไอ้เครื่องดูดฝุ่นแบบว่า 200-300 มันดูดนะมันดูดได้นะแต่มันอาจจะไม่ดีเท่าเครื่องเป็นหมื่นๆนะครับผมนะครับก็เมื่อกี้ลองเอาไปดูดแล้วผมเนี่ยออกมาเต็มเลยนะครับผมนะครับประมาณนี้เลยนะยังไงป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องฝาก
กดติดตามช่อง Phone Story นะคะ
นี่นะครับแล้วอย่างงั้นเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเลย บายบายบายไปเล่นต่อ